สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์เจ๊ซื้อ cushion ของ The Face Shop ตัวหนึ่งมานานมาก เป็น cushion The Face Shop Oil Control Water Cushion V สองศูนย์สาม ซื้อจากช็อปของ The Face Shop เลย แต่ไม่เคยเอามารีวิวเลยนะคะ พอย้ายบ้านมาปุ๊บก็มาเจอตัวนี้ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันนะวันนี้ เจ๊จะ ลองใช้ให้ดูสำหรับใครที่แบบเฮ้ยทาสการตลาด เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นคอลเลกชันโคคาโคล่าคือมันสวยมากแกตอนเจ๊เห็นก็คือ ติดใจในแพ็กเกจของมันแต่ไม่รู้มันจะดีแค่ไหนนะคะ มาลองดูกันเลยดูรามาเฮา สวย <laughs> มีลินดาตกใจ เปิดมาแบบก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ข้างในก็จะเป็นแบบ เส้นขาวแดง ขาวแดงนี่คืออะไร ห้ามจอดเหรอ
อืม
พับก็คือจะเป็นพับ cushion ที่เราแบบคุ้นเคยกันดี แต่ดิฉันว่าพับของ The Face Shop เนี่ยจะมีความแบบหนาขึ้นมาจิ๊ดนึง เอาจริงๆนะ cushion เกาหลีเจ๊กลัวอยู่อย่างเดียวเลยก็คือสีมันจะรอดหรือเปล่า อันนี้ก็คือ วี สองศูนย์สาม นะคะ จากที่ดูในเพจของ The Face Shop แบบเขามีประมาณสี่สีนะคะ แต่เจ๊ได้มา สองศูนย์สาม นะจ๊ะ ชึบ อันนี้นะ มา ทึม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  เย็นอะฉันแปะมานิดเดียวเองนะ มันก็กระจายได้เยอะอยู่นะ ฉะนั้นใครถ้าเกิดใช้ cushion ตัวนี้ ไม่ต้องแปะมาแบบหนาๆเลย ใจคอบดี โอ้พอมาดูใกล้ๆปุ๊บยังไม่ทันลงทั้งหน้าเลยแกมัน มันขึ้นก้อนวะแต่ไม่รู้เป็นเพราะกันแดดที่ลงตะกี้ป่ะนะ อาจจะต้องแบบลบแล้วลงใหม่ หนึ่งนะแก อาจจะแป๊บนานหน่อย สรุปแล้วคือไงรู้ไหมต้องไปล้างหน้า แล้วก็มาบำรุงใหม่ อันนี้คาดว่าจะเป็นเพราะครีม ครีมในขั้นตอนสุดท้ายที่เจ๊ใช้นะ เพราะว่าครีมตัวที่ใช้อะมันจะเป็นแบบออกเจลๆอะ มันก็เลยเหมือนมีฟิล์มฟิล์มมาเคลือบหน้าว่ะ ต้องเปลี่ยนการใช้ครีมใหม่ แต่นี่คือต้องลงบำรุงใหม่หมดเลยนะ Take two มา เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดามเม้าท์ไปทำธุระข้างนอก แล้วตามมาดูผลทั้งวันว่าเฮ้ย cushion เนี่ยของ The Face Shop ตัวนี้นะคะ มันจะให้ผลยังไงกับสภาพอากาศเมืองไทยบ้านร้อนอย่างเรานี้นะคะ ตามมาดูเลยจ้า ชีวิตคน ชีวิตมาดามเม้าท์อะนะ ให้เหมือนแม่ค้าออนไลน์เลยอะ
สรรพากรปึ้งป่องเลยอ่ะ
ไปสรรพากรไม่ต้องมานะที่ไม่ได้ขายไม่ได้ตังค์ สถานีต่อไปของเราก็คือกออากา
ฟอแอแฟ
เราไปกินกาแฟ
กาแฟ
ตอนนี้เที่ยงคืนเรามาดูผลกันว่า cushion ของ The Face Shop นะคะมันจะมีสภาพเป็นยังไงบ้างโอ้โหหน้าดำเชียวอ่ะไม่ใช่อันนั้นหน้าเป๊ปซี่
ไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังค์
เออ lip oil ก็มาเว้ย <laughs> โอเคมันจะมีคราบตรง ช่วงคางนะคะซึ่งเป็นช่วงที่เจ๊ผิวแห้งสุดๆและส่วนใหญ่ก็จะ จะมีปัญหาตรงนี้บ่อยๆสิ่งที่เหลืออยู่บนหน้าก็คือตอนแรกคิดว่ามันจะไม่มีอยู่แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างบางเลยตอนที่ลงตอนแรกๆนะแต่ก็ยังมีอยู่สำหรับผลการใช้งานของ Cushion The Face Shop เจ๊ให้เจ็ดเต็มสิบนะคะลบคะแนนตรงที่มันมีการตกร่องด้วยนะคะสำหรับผิวแห้งแบบเจ๊ที่คางนะคะแต่ว่าเนื้อสัมผัสที่มันเหลืออยู่บนหน้าก็ไม่มีการตกร่องหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะระหว่างวันก็โอเคนะคะแล้วก็ทำให้หน้าดูฉ่ำดูชุ่มชื้นขึ้นซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ชอบนะคะแล้วก็สีตอนแรกก็จะขาวนิดนึงตอนแรกใช้ก็เลยจะแบบเบอร์กลัวๆก็เลยจะหักตรงนี้อีกหนึ่งคะแนนนะคะมันน่าจะเหมาะกับคนที่ ปัญหาผิวหน้าไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็อาจจะเหมาะกับคนผิวมันก็ได้เพราะมันบอกว่ามันเป็น oil control แต่เจ๊เป็นผิวแห้งนะคะ ก็เจ๊ก็ให้คะแนนประมาณนี้ค่ะใครที่เคยใช้ cushion ของ The Face Shop ตัวนี้ก็มาแชร์ผลการใช้งานข้างล่างกันได้นะเผื่อว่ามีสภาพผิวที่ต่างกันแล้วก็คนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะผิวไม่ตรงกับเจ๊ผลอาจจะได้ไม่เหมือนกันนะคะถ้าใครใช้แล้วก็แชร์ไว้ข้างล่างเผื่อเป็นวิทยาทานให้คนที่สนใจ cushion ตัวนี้อยู่ค่ะ ตัวนี้เจ๊ขอลาไปก่อนนะเพราะว่าเที่ยงคืนแล้วพรุ่งนี้มีเดินทางแต่เช้าด้วยนะคะฝากคลิปนี้และชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อีแม่ชื่นใจด้วยจ้ะกิ๊กกิ๊กบาย ไม่พลาดทุกคลิปของเจ๊ด้วยการ subscribe กันบน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเอาไว้หรือกดไลค์แฟนเพจและกดเห็นโพสต์ก่อนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกกิจกรรมเด้อค่ะเด้อ